สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาทานสเต็กค่ะ เข้าในเมืองนะคะ มาทานสเต็กดูสิคะ น่าทานมากเลย ร้านนี้อร่อยค่ะ มาทานประจำเลย ในตัวเมืองโพนทองนะคะ แต่ละเมนูน่าทานทั้งนั้นเลย เราสั่งเซตนี้ นี่ค่ะ ชามใหญ่มาก นี่ค่ะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ ราคาก็น่าฟัง 49 59 มีแพงไม่แพงค่ะ สลับกันไป อ้าว What's happened? อร่อยทุกเมนูเลยค่ะ ผักขมอบชีส อันนี้ก็อร่อย แต่วันนี้ไม่ได้สั่งนะคะ มาทานข้าวนอกบ้านค่ะ ชุดนี้เลยค่ะ ใหญ่มาก นี่ค่ะ ชุดนี้เลยค่ะ เซตนี้เลยค่ะ ใหญ่มากๆค่ะ ลุยแล้วค่ะ คุณชายลุยแล้วค่ะ <laughs> มาทานด้วยกันไหมคะ ก็จะมีปลานะคะ มีหมูแล้วก็มีไก่ มีสลัดให้นะคะ ร้านนี้อร่อยค่ะ ถูกด้วย ในตัวเมืองโพนทองนะคะ ทานด้วยกันไหมคะ อ้ำ <laughs> No, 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 no. I not sure you eat. อายค่ะ ไม่อยากให้โชว์นะคะ เป็นยังไงขอทานก่อนนะคะ ใหญ่มากคุณผู้ชม ทุกคนคะ ใหญ่มากดูสิ 179 บาท มีปลา น่าทานมากค่ะ ขอทานก่อนนะคะ